ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณกรณพัฒน์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับ สั่ง สามขามินิเทรนเนอร์นะครับ ความหนาหนึ่งมิลนะครับ ตัวนี้ควรเล่นกลางทุ่งนอกบ้านนะครับ อย่าเล่นใกล้บ้านใกล้รถนะครับ ก็จะมีเลขการทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ เลขการทดสอบ จี หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจัดส่งกันเลยครับ
หนึ่งศูนย์สาม ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับจับรวมๆนะครับข้อมือข้อศอกหัวไหล่สัมพันธ์กันครับออกแรงน้อย ปั่นครับ ปึ๊บน้อย ปั่นครับ โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ
สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ เดี๋ยวพี่ปุ๊ดำเนินการจัดส่งให้นะครับ เจ เอ็น ที นะครับ ขอบคุณมากครับ